ดูแรงเลยอะไม่ใช่อย่างนั้น แต่คือ อืม ขอเดี๋ยวเรารอดูปีนี้ก่อน รอดูว่าจะเชียร์ใคร แล้วก็อะไรยังไง เพราะว่าปีนี้เจสซี่สัญญาเยอะมากๆจริงๆ เพิ่งเซ็นไปด้วยล่าสุด แล้วก็รู้สึกดีใจที่จะทำงานอ่ะ คือบางทีรู้สึกว่าคนมาประกวดเพื่อจะอยากทำงานในวงการ แต่จริงๆตัวเจสซี่ไม่ได้มองว่านางงามเป็นบันไดที่จะไปจุดไหน คือเราประกวดเพราะเรารู้สึกว่าเรามีค่าเรามีสิ่งอะไรที่จะพูด และเราอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น รวมกับการเก็บประสบการณ์ด้วยการที่ทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่าจริงๆเจตนาเราไม่ใช่มองว่าเป็นทำอันนี้เพื่อจะได้ทำงานในวงการ เพราะเราเราทำอยู่แล้วอะแล้วก็มีความสุขมากกับการทำสนุกมากเลยเป็นตัวเองสุดๆ ก็เลยดีใจมากที่ที่ก็ทำงานไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็คง ปีนี้คือเต็มแล้วจริงๆ อืม ยิ้มเหมือนพี่วินาเลยเหรอคะ อืม ถ้าพร้อมตอนไหนก็ลง ทุกคนบอกเจสซี่หลบเหรอเจสซี่หลบใครอะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคำนี้การหลบ เราหลบอะไรอะอืม ปีนี้เจสซี่อยู่ยี่สิบหกค่ะ อืม Lost in the words that we see, and I don't wanna do it anymore. 'Cause you don't really know what you mean to me. Oh, you're the one. Mm-hmm. Wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I'd wanna be next to you.
ครบโจทย์ที่เจ็ดสีไม่หรอก คนอื่นก็มีเก่งตั้งเยอะ ขนตาทรงอะไร เจสซี่ไม่รู้อ่ะ คือเจสซี่ไว้ใจช่างที่ทำเจสซี่มาก แล้วเขาทำมาสักพักแล้วอ่ะ แล้วเขาจะเข้าใจว่าเจสซี่ต้องการยังไง คือถ้าบอกเหมือนเจสซี่ต้องถอดออกแล้วใช่ปะคะเพราะมีถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต่อบางๆ เพื่อให้แค่สะใจที่ได้ต่อ เอ่อ
แต่เดี๋ยวเจสซี่ก็ต้องไปถอดออก เพราะว่าเจสซี่มีทำงาน แล้วก็จริงๆมันไม่สมควรการที่เราต่อขนตาแล้วก็ทำงาน เอ่อ มันไม่ดีเท่าไหร่ มันจะอยู่ไหมนะ ไม่อยู่ จับก็ได้ ร้านต่อขนตาเจสซี่ต่อที่ Natasha Lashes ตรงสุขุมวิทสามเก้าหรือสี่เก้าเนี่ยแหละ ตรงทำ Remedy Nails มาเมาส์กับพี่เอิร์กได้ไหมคะ พี่เอิร์กเป็นคนที่ตลกแบบแบบ ตลกแบบ ไม่พยายามที่จะจะตลกอ่ะ อืม พี่เอิร์กเป็นคนที่น่ารักมากนะ แล้วก็เป็นคนตรงๆด้วย เหมือนเราอยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ต้องพยายามที่จะตลกแต่คุยกันได้เรื่อยๆอ่ะ คือเจสซี่เอาจริงเอาจริงๆนะ ไม่รู้ว่าเขา เริ่มถ่ายหรือหยุดถ่ายตอนไหน คือเป็นตัวเองสุดๆ แล้วก็มีพี่อ้อมใช่ป่ะคะ พี่อ้อมก็คือพี่ที่น่ารักมากๆ ที่ที่ช่วยเจสซี่ในเรื่องการถ่าย TikTok ต่างๆ เอ่อ มาช่วยคิดคอนเทนต์บางทีก็มาเล่นด้วยกันเอาของมาฝากอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่อ้อมก็คือว่างวันนั้นพอดี พี่เอิร์กก็คือว่างวันนั้นพอดีก็เลยแบบเออไปถ่ายไหม เจสซี่ก็ว่างพอดีก็เลยไปไปไป แล้วก็คือไปในชุดแบบอยู่บ้านก็คือเสื้อกล้ามเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มถ่ายตอนไหนไม่รู้ ถ่ายจบตอนไหนไม่รู้ แต่ก็พูดไปเรื่อยๆ พูดกันไปอย่างนั้น นั่งกินข้าวแล้วก็พูด กินข้าวแล้วก็พูด แล้วก็อีกไม่กี่วันก็ตัดออกมาแล้ว คือเจสซี่ไม่รู้ว่าเขาตัดอะไรออกมาหรือว่า on air ตอนไหนนะ เหมือนด้อม Kirana's Family ส่งมาให้ดู เจสซี่ก็เลยแบบ oh shit มันออกมาแล้ว ใช้ลิปบาล์มทุกวันไหมคะ เจสซี่ใช้ลิปบาล์มทุกวัน ชอบของ Laneige แล้วก็ชอบของ Tatcha Tatcha ก็ดี หยุดมองขนตาไม่ได้ทุกคนหยุดมันจะออกละ เจสซี่แค่ใส่เพราะเจสซี่ไปทะเลมา จมูกสวยมากได้ทำไหมคะ ไม่ได้ทำค่ะ ขอเสียงนาฬิกาปลุกนะคะแป๊บหนึ่งนะคิดก่อน เป็นนาฬิกาปลุกของ Apple อะ I I just woke up from a dream and I had to say goodbye, and I don't know what it all means, but since I survived I realized wherever you go, that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night.
If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you. Oh, Goofy ขนออกมาหมดเลย ของหมอลำไม่รู้จริงๆอ่ะ Opera please ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าเอาเพลงมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวลองร้องนะ แต่ว่า หมอลำเจสซี่ไม่รู้จริงๆเจสซี่ขอโทษ แต่เจสซี่ไม่รู้หมอลำจริงๆกชเบลดีไหมคะ อะไรอะไรเอ่ย อืม Closed up from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Mm. But something happened for the very first time with you. My heart melts into the ground, found something true. And everyone's looking around thinking I'm going crazy. Ooh, yeah. 'Cause I don't care what they say, I'm in love with you. They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crippled by the veins that I keep on closing. You cut me open, I, I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. You cut me open, and it's raining all on me. Though they find it hard to believe, and they'll be wearing these scars for everyone to see. อยากปากชมพูแบบเจ็ดสี ต้องทาลิปบาล์มทุกวัน เจสซี่อินกับเพลงนี้มาก Love on the Brain ของ Rihanna And you got me like a ตุนตุนตุน What you want from me? And I try to find the pretty eyes too high. Baby, you got me like I, ooh, I, won't you stop loving me? Don't quit loving me. Mm-hmm. Mm-hmm. ประมาณนี้ชอบ Rihanna มากอะ My Heart Will Go On มันเริ่มยังไงอะ And you got me like I What you want from me? อ่า Every night ทุกคนอย่าทำให้ขำมันเป็นเพลงที่เศร้ามากเลยนะ Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I go on. <laughs> Near, far, wherever you are, I believe that my heart will go on. Once more, you open the door and you're here. Ah, my heart will go on and on. เดซี่ร้องเพลงฝรั่งเศสเป็นไหมคะบอบอเป็น Love the way you lie อันนั้นเริ่มยังไงเหมือนกันอะคือเป็นคนที่รู้จักเพลงนะ แต่เริ่มยังไงอะอีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเริ่มได้แล้วอะไปต่อได้นะ We'll stay forever this way.
อะ ไม่เข้าใจพิมพ์อะไรกันมา พี่อ้อมขี้แกล้งจริงไหม กับเจสซี่ไม่ค่อยนะ เหมือนเป็นพี่สาวมากกว่า เหมือนเป็นห่วงดูแลกันมากกว่า แต่ไม่ไม่ค่อยแกล้งเจสซี่ หรือว่าเขาอาจจะกลัวเจสซี่เล่นกลับไม่เป็นมั้ง ก็เลยไม่ค่อยแกล้ง ให้ทำอะไรเจสซี่ทำหมดเลยนะ I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not make the same mistake. วนละ I will not make the day felt so hard. I learned the hard way to never let it get that far. Because of you, I'll never stray too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. ขำมากขำอะไร พี่ดาโดฟิน มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ มันไม่เคยจะเป็นของจริง แค่ลวงแค่หลอกกันไป ตุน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 แค่นั้น กันตรีมหน่อยค่ะ กันตรีมคืออะไร กันตรีม มีติ้งติ้งด้วยค่ะ ติ้งติ้งคืออะไรอ่ะ กันตีม กันตีมคืออะไรอ่ะ กันตรึม เออ ทุกคนพูดอะไรกันอะ เพลงกันตรึม อะไรคือเพลงกันตรึม โอ้ยทุกคนอะไรก็ไม่รู้ถามเรื่องนาฬิกาปลุกแล้วก็เพลงกันตรึมคืออะไรอะ อ๋อเพลงอีสานกันตรึมเหรอ หรือกันตรีมอ่านไม่ออกจะที่สายตาสั้น เดี๋ยวซิไม่เข้าใจ And it's you, shape of your body, it's cool. You can go heaven, it's cool. It's a cruel summer, but it's cruel. That's when I can rule. I can go heaven, it's cruel, cruel summer. โอเคทุกคนเจสซี่ไปแล้วเจสซี่เริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าทุกคนพูดว่าอะไรอะ Good luck, babe. You can kiss a hundred boys in bars, sugar on the shy, wanna stop the feeling. You can say I'm just the way you are. Good luck, babe. Oh, good luck, babe. You had to stop the world just to stop the feeling. Party in the U S A เป็นเพลงที่เจสซี่ชอบมาก เอาจริงๆเจสซี่โตมากับ Miley Cyrus นะ อืม Baby, take my hand, I want you to be my husband, 'cause you're my Iron Man, and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. Da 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 dum. โอเคพอซี่ร้องเพลงพอแล้วเจสซี่แค่อยากมาทักทายทุกคนเฉยๆ ไม่ได้เจอกันนาน เดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้ววันนี้มาไลฟ์ดึก I can say that loving you is easy. I don't need to prove a single thing. Somewhere along the way, I guess you got under my skin. Dun, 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 dun. I pull my cards out on the table. You ain't never gonna show your hands. I would rather hold you close than try to understand. โอเคทุกคนไปละ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย